สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ JP16 Tarot Channel ผู้รับสารจากจักรวาลแปลความหมายโดยการอ่านหน้าไพ่ทาโร่หมอแจนนะคะ คลิปนี้พลังงานนะคะ ชาวราศีมีนลัคนามีน ดาวศุกร์ดาวจันทร์ดาวอาทิตย์ถ้าคุณทราบนะคะ เดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า คนที่คุณถอยออกมา พลังงานแรกจะเป็นพลังงานชาวสองและพลังงานตัวคุณ พลังงานที่สองจะเป็นพลังงานคนของคุณ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ เพื่อนๆที่รักทุกคน ขอบคุณที่เข้ามาชมคลิปนะ ขอบคุณที่เข้ามาสนับสนุนผลงาน ยังไม่ใช่ดูดวงผู้หนึ่งผู้ใดในขณะนี้ เอาละค่ะเรามาเริ่มกันเลยนะ ราศีมีนลัคนามีนประจำเดือนกุมภาพันธ์ พลังงานตัวตนของคุณนะ Ace of Wands เขาคนนั้นมองคุณอย่างไรตอนนี้เอ่อ Emperor นะ มันขยายตัวตนพลังงานของคุณ แล้วก็ไพ่ The Star ไพ่ Two of Cups อารมณ์ความคิดความรู้สึกของคุณ ทำเอ่อ The Tower นะคะ Five of Wands Ace of Pentacles พลังงานตอนนี้นะคะ คนของคุณ Knight of Cups ขยายพลังงาน คุณมองเขาอย่างไร แล้วก็พลังงานของเขา Temperance Queen of Cups และ Ten of Pentacles อารมณ์ความคิดความรู้สึกของเขา Three of Swords Four of Pentacles The Sun พลังงานที่เชื่อมโยงนะในความสัมพันธ์ตอนนี้ Five of Pentacles แนวโน้มความสัมพันธ์นะคะ Knight of Swords The Devil แล้วก็ The World มองเห็นถึง ตอนนี้นะพลังงานตัวตนของคุณ คุณกลับมาโฟกัสของนะพลังงานที่คุณสามารถควบคุมสถานการณ์ได้นะคะ แล้วก็มีพลังงานของความสบายใจ รู้ถึงนะอำนาจและก็คุณค่าในตัวตนของตนเอง นะคุณมีเอ่อ คุณมีความสามารถที่จะสามารถควบคุมนะควบคุมการดำเนินชีวิตของคุณเอง กลับมามั่นใจในตัวเองนะหรือรักตัวเองมากยิ่งขึ้นนะคุณเข้าใจแล้วนะว่าตัวเองต้องการอะไรก็คือกลับมารักตัวเองเห็นคุณค่าตัวเองเอาความสบายใจนะของตัวเอง ไม่ไม่คิดถึงนะ การแบกรับภาระหน้าที่นะความวุ่นวายในความสัมพันธ์หรือปัญหานะความสัมพันธ์ใดๆต่างๆก็แล้วแต่ที่มันมีปัญหา นะซึ่งทำให้ตัวของคุณเองเนี่ยนะคะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่นะทำให้ชีวิตคุณเนี่ยนะสามารถกำหนด นะอนาคตของตัวคุณในการที่คุณจะคุยกับใครหรือคุณจะติดต่อสื่อสารกับใครก็แล้วแต่นะคุณรู้ถึงจุดหมายจุดมุ่งหมายของตัวตนของตนเองไม่ให้บุคคลอื่นเนี่ยนะคะ มามีอิทธิพลทำให้คุณรู้สึกหวั่นไหวรู้สึกว่ามันเป็นอุปสรรคปัญหาต่างๆหรือนะสิ่งที่คุณคาดหวังไว้ไม่ว่าการจะเจอใครสักคนที่จะจับมือไปด้วยกันนะคะหรือว่ารอคอยการขยับความสัมพันธ์นะคะในอดีตคุณอาจจะเป็นสิ่งนั้นแต่ณปัจจุบันนี้คุณไม่ได้เป็นสิ่งนั้นแล้วนะคะคุณกลับมารักตนเองโฟกัสที่ตัวเองและคุณก็ยังมีความหวังว่าจะเจอใครสักคนคุณเป็นคนที่น่ารักพลังงานออร่าของคุณตอนนี้คุณสามารถเห็นคุณค่าในตัวตนของตนเองนะคะพลังงานดีทีเดียวนะคะชาวราศีมีนลัคนามีนสำหรับเดือนกุมภาพันธ์คนคนนั้นนะคะมองว่าตัวคุณเนี่ยนะคะไม่สามารถควบคุม control ได้และตอนนี้นะคุณเปลี่ยนไปนะคะเขามีความน้อยใจและก็อาจจะนะ ทำให้คนคนนั้นรู้สึกว่านะคุณนะเมื่อก่อนเขาอาจจะไม่ได้เห็นคุณค่าไม่ได้ดูแลไม่ได้แสดงออกความรักไม่ได้แคร์คุณนะคะแต่ทีนี้พลังงานตอนนี้ของเขานะเขาอะนะสนใจที่จะแสดงออกอยากได้ความรักนะอยากมอบความรักอยากมอบกุหลาบให้คุณนะอยากมอบความรู้สึกอยากมอบความรักความโรแมนติกคนคนนั้นเป็นคนที่มีเสน่ห์และก็ทรงเสน่ห์มากๆสามารถเข้ากับบุคคลอื่นได้ง่ายเขามีอารมณ์ที่อ่อนไหวนะมีความโรแมนติกแล้วก็มีความมั่งคั่งร่ำรวยนะมองมองเห็นถึงสถานการณ์นั้น ทีนี้นะคะ ในอารมณ์ความคิดหรือความรู้สึกคนคนนั้นตอนนี้เมื่อคุณเปลี่ยนไปนะคะอาจจะไม่ได้สนใจเขาอาจจะไม่ได้โทรหาเขาไม่ได้รอการขยับความสัมพันธ์หรือไม่ได้รอคอยอะไรบางสิ่งบางอย่างทำให้คนคนนั้นเนี่ยรู้สึกว่า รู้สึกว่ามีเรื่องอะไรที่ต้องคิดกังวลนะคะหรือรู้สึกอึดอัดหรือรู้สึกเหมือนว่าตัวคุณเนี่ยนะคะไม่ได้สนใจเขาเขาอะไม่ได้เป็นศูนย์กลางของจักรวาลหรือไม่ได้เป็นที่หนึ่งในใจคุณพลังงานความรู้สึก The Sun นะคะ ตรงนี้ในท้ายที่สุดคุณนะนะคะไม่ได้แสดงออกว่าสนใจเขามากคุณโฟกัสที่ตัวเองคุณโฟกัสที่ความสบายใจปัญหาต่างๆหรืออะไรก็แล้วแต่ที่คุณคอยไปจัดการหรือคอยไปสนใจเขาเนี่ยนะคะตอนนี้คุณไม่ได้เป็นสิ่งนั้นแล้วนะคะทำให้คนคนนี้รู้สึกเหมือนว่าในเดิมทีเนี่ยนะเขารู้สึกเหมือนว่าได้รับความรักจากคุณถูกไหมคะทีนี้พอคุณไม่สนใจนะคะคุณรู้สึกว่าคุณหันหลังคุณไปโฟกัสตัวเองใช่ไหมคะ ทีนี้ทำให้คนคนนี้รู้สึกเหมือนว่า มีความกังวลใจ มีความเสียใจ มีความผิดพลาดที่ตัวเขาเองเนี่ยไม่ไม่ยอมเปิดใจนะคะไม่ยอมแสดงออกความรักความรู้สึกหรือไม่ได้ดูแล take care ไม่ได้โทรหาคุณ ไม่ได้ทำให้คุณรู้สึกว่าเออโชคดีเออเขาอะไม่ได้แสดงออกความรักความโรแมนติกกับคุณ และไม่ได้ทำให้คุณเนี่ยรู้สึกเหมือนว่าเออมีความมั่นใจนะทีนี้ตอนนี้เขาอะนะเมื่อคุณเปลี่ยนไปทำให้คนคนนี้นะคะได้รับคำตอบนะได้รับคำตอบเหมือนว่าเขาเนี่ยกำลังรู้สึกว่าอยากได้รับความสนใจจากคุณนะคะอยากให้คุณอยู่ตรงนี้นะอยากจะเปิดใจนะคิดถึงเรื่องการมีความรักที่ขยับความสัมพันธ์อีก step คิดถึงความมั่นคงหรือคิดถึงการเจอหน้าการเจอตัวกันนะคะตอนนี้พลังงานที่เชื่อมโยงนะ Five of Pentacles มีความน้อยเนื้อต่ำใจนะคะนะคุณต้องฟังว่าอ่า energy นี้มันเกิดขึ้นกับคุณไหมรู้สึกเศร้าเสียใจไม่ได้รับการดูแล take care นะคะแล้วก็รู้สึกเหมือนว่าตัวเองไม่มีค่าอาจจะเป็นพลังงานที่เชื่อมโยงในอดีตแล้วก็ตอนนี้พลังงานคุณรู้สึกมีความมั่นใจและนะออกจากปัญหาต่างๆนั้นหรือสิ่งที่คุณคิดคุณคาดหวังนะเหมือนคุณจะปล่อยพลังงานไปแล้วนะคะทีนี้พลังงานนี้มันก็เลยสะท้อนกลับไปนะที่คนของคุณน้อยใจคุณไม่ได้มั่นคงอยู่ตรงนี้แล้วนะเขาก็เลยได้รู้คำตอบว่าตอนนี้นะเขาต้องการความรักนะเขาไม่อยากให้คุณไปจากเขานะแนวโน้มความสัมพันธ์นะคะมันมีความกลัวความกังวลนะคะเช่นในอดีตคุณอาจจะเคยนะคะโทรหาเขาสนใจเขานะหรือรักเขาไม่สามารถเลิกกับเขาได้นะคะไม่ว่าจะเป็นในอดีตยังไม่ได้ขยับความสัมพันธ์ยังไม่ได้เป็นแฟนยังไม่ได้เป็นความสัมพันธ์ที่ชัดเจนมีเรื่องนะคะแนวโน้มในอนาคตนะมันมีความกลัวนะคะกลัวว่าคุณไม่สนใจกลัวคุณจะทิ้งเขาไปกลัวว่าเขาไม่ได้มีเสน่ห์มากพอนะคะมันเป็นความกลัวความกังวลและก็ก็กำลังรู้สึกว่าคุณอาจจะมีตัวเลือกทางเลือกใหม่เพราะตอนนี้คุณรู้สึกเหมือนว่าคุณสามารถมั่นใจในตัวเองคุณเป็นคนที่ดูดีสวยหล่อหรือมีออร่ามากขึ้นนะคะหรือเปิดโอกาสให้ตัวเองเนี่ยได้ติดต่อสื่อสารกับผู้อื่นก็เลยมีความกังวลนะคะที่เทออกไปนะที่พลังงานคนของคุณนะคะว่าเขาอะไม่สามารถดึงคุณมานะคะหรือว่าไม่สามารถเรียกร้องความสนใจนะคะจากคุณได้เหมือนเดิมแล้วเขาก็เลยรู้สึกว่าตัวคุณจะหลุดไปจากความสัมพันธ์นะคะก็คือไม่สนใจเขาแล้วนะจบความสัมพันธ์นี้แล้วก็มีความสุขได้โดยที่ไม่ต้องมีเขาหรืออาจจะหันไปคุยกับคนอื่นนะในพลังงานอารมณ์ความคิดหรือความรู้สึกของบุคคลคนนี้อาจจะเป็นไปได้ด้วยเช่นกันนะคะ ทีนี้เรามาดูว่าราศีอะไรบ้างที่นะคะมีอิทธิพลต่อชาวราศีมีนและลัคนามีน ในเดือนกุมภาพันธ์นี้พลังงานชาวต่างชาตินะเมษกุมนะคะธนูแล้วก็บางคนอาจจะเป็นชาวราศีมังกรชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์ได้ด้วยเช่นกันนะคะ มาดูซิข้อความนะที่คนนั้นอยากพูดหรืออยากบอกคุณ ของความสัมพันธ์นี้คืออะไร กระครั้งหนึ่งนานมาแล้วความรักเป็นเรื่องที่เจ็บปวดนะคะ คือตัวเขาเนี่ยนะคะก็คือห่วงแหน safe zone พื้นที่ส่วนตัวอาจจะยังไม่ได้อยาก ใช้ชีวิต เป็นครอบครัวหรือเป็นแฟนแบบเปิดเผยนะคะเขารู้สึกเหมือนว่าเคยเสียใจมาแล้วเป็นความสัมพันธ์แบบนี้ก็ดีอยู่แล้วนะคุยกันบ้างหรือไปมาหาสู่นะแต่ทีนี้ก็เลยเหมือนว่าเขาเนี่ยไม่เปิดใจนะมันก็เลยทำให้ความสัมพันธ์เนี้ยอึดอัดเราก็รอคอยใช่ไหมคะรอคอยว่าเมื่อไรความสัมพันธ์จะขยับนะทีนี้บางทีเราเหนื่อยไงเราก็เลยรู้สึกเหมือนว่าเออความสัมพันธ์เนี้ยเรา โฟกัสตัวเองดีกว่านะเหมือนการฮีลใจเยียวยาใจหรือกลับมารักตัวเองหรือเห็นคุณค่าตัวเองพลังงานนี้ก็เลยทำให้เขาอะได้รับคำตอบบางอย่างว่าตัวในความเป็นจริงแล้วตัวเขาเนี่ยนะคะเอ่อยังยังไม่ได้เอ่อยังไม่ได้ปล่อยพลังงานของสิ่งเก่าสิ่งเดิมไว้กลัวเจ็บปวดเสียใจนะคะก็คือทำเป็นเหมือนไม่สนใจแต่ความจริงเขาอยากให้คุณสนใจเขามากๆอยู่ตลอดเวลาแต่นะคนเรามันก็มี เอ่อเวลาที่สิ้นสุดใช่ไหมคะเวลาที่สิ้นสุดว่า ถ้าคนคนหนึ่งไม่ได้ตอบรับเราเราจะพยายามไปได้ประมาณนานแค่ไหนพอเรารู้สึกตัวนะคะควบคุมอำนาจความรู้สึกของเราให้อยู่ที่ตัวเองแล้วก็เรียนรู้ว่าเออตัวเราเนี่ยก็สำคัญเหมือนกันนะฉันสามารถนะคะเอ่อ ฉันสามารถ เติมความสุขให้ตัวเองได้โดยที่ไม่จำเป็นจะต้องเป็นคนคนนั้นนะคุณพอคุณเข้าใจในสิ่งนี้พลังงานนี้มันก็จะไปสะท้อนที่พลังงานของเขานะคะ energy เนี้ยมันก็เลยเกิดขึ้นนะคะหาวิธีการร้อยแปดแต่สุดท้ายก็ไม่ได้ทำมันนะคะคนนี้กำลังอึดอัดใจและสถานการณ์ยังไม่เป็นใจหรือเสียใจนะที่อยากจะพูดจะบอกความรู้สึกนะคะก็คืออยากปรับความเข้าใจนั่นเองหรืออยากให้คุณอยู่ตรงนี้ว่าคุณนะเออสำคัญห้ามห้ามไม่สนใจเขานะห้ามไปสนใจคนอื่นนะคะเป็นการเรียกร้องหรืออยากให้ตัวเขาเนี่ยเป็นศูนย์กลางของจักรวาลนะศูนย์กลางของจักรวาลก็คือเมื่อฉันหันมาเธอต้องสนใจฉันอยู่ตลอดเวลานะคะอะไรแบบนี้นะคะเธอห้ามปฏิเสธหรือไม่สนใจฉัน สายบัวยังตัดขาดแต่พิศวาสตัดไม่ขาดนะบางคนก็คือเคยมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งแล้วนะคะแต่ทีนี้เราก็ยังไม่ได้เราก็ยังไม่ได้ขยับความสัมพันธ์สักทีมันไม่ได้ไปถึงไหนนะคะคนนี้กลัวนะกลัวว่าตัวเขาเนี่ยจะไม่สามารถ นะทีนี้พอคุณรู้สึกเฉยนิ่งเฉยเมินเฉยคนคนนี้ ก็เลยรู้สึกเหมือนว่าตัวคุณน่ะตัดเขาขาดแหละ แต่ตัวเขาสินะคะ อยากจะให้คุณสนใจเรียกร้องความสนใจความสำคัญนะคะ ถึงเธอจะกุมมือฉันช่วงสั้นๆ แต่จะกุมหัวใจฉันตลอดไปนะคะ บางคนอาจจะเป็นสถานการณ์ที่อยู่ไกลหรือห่างไกลนะคะ ยังไม่สามารถทำงานในความสัมพันธ์ได้ ก็ยังมีความกลัวมีความกังวลยังคิดถึงมีความหึงหวงนะคะ บางคนอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่มีความสัมพันธ์ลึกซึ้งแล้ว แล้วก็อาจจะเงียบหรือห่างหายกันไปนะ มีหลายสิ่งหลายอย่างที่จะต้องไปทำหรือไปจัดการก่อนนะคะ อาจจะเป็นสิ่งนั้นได้ด้วยเช่นกัน เอาละค่ะนะคะ ก็ประมาณนี้นะ พลังงานนี้ อันนี้ของคุณและชาวสอง พลังงานนี้เป็นคนของคุณ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ เพื่อนๆที่รักทุกคนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ ส่วนใครที่สนใจจะดูดวงส่วนตัวนะคะ ก็คอมเมนต์พูดคุยได้นะ อย่าลืมบอกนะว่าตอนนี้คุณกำลังคิดและรู้สึกตรงกันไหมที่หมอแจนอ่านในพลังงานไพ่ของคุณไปนะคะ เพื่อนๆนะ หมอแจนชอบอ่านคอมเมนต์ คอมเมนต์ไว้ด้วยนะคะ เพื่อนๆ ขอบคุณสำหรับสมาชิกช่องนะ ที่สมัครสมาชิก หกสิบห้า บาทนะคะ จะได้รับชมคลิปวิดีโอก่อนใครก็ขอบคุณมากๆ ส่วนใครที่กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน เวลาที่เราเปิดเป็นแบบสาธารณะนะคะ จะมีแจ้งเตือนไปคุณก็จะได้เข้ามาชมคลิปนะคะ ขอบคุณมากๆที่เข้ามาชมคลิปสนับสนุนนะคะ ส่วนใครอยากจะดูดวงนะ คนของคุณหรือตัวคุณ แนวโน้มคนนี้จะกลับมาไหม จะแสดงออกความรักไหม อยากจะได้ความสัมพันธ์ที่ขยับไปอีกสเต็ปหนึ่งไหม เมื่อคุณสนใจตัวเองเห็นคุณค่าในตัวเอง แล้วก็รักตนเอง แล้วก็ลดนะ ลดความสำคัญของเขาลงนะคะ ให้เขาอยู่กับตัวของเขาเองนะคะ ที่ไม่มีคุณสนใจแล้วเขาจะทำอะไรสิ่งไหนต่อไปในอนาคต อันนั้นก็คือเฉพาะบุคคลเราต้องดูดวงส่วนตัวนะคะ เพื่อนๆเข้าใจตรงกันนะ รายละเอียดนะคะ จะมีปักหมุดไว้ใต้คอมเมนต์ แล้วก็มีรายละเอียดใต้ description box ก็คือมีรายละเอียดเดียวกันนะคะ มีราคากฎกติกานะคะ เบอร์บัญชี ลิงก์ไลน์นะคะ ทำตามขั้นตอนที่หมอแจนอธิบายไว้ในใต้คลิปนะคะ เพื่อนๆ เอาละค่ะเป็นกำลังใจอยู่ตรงนี้นะคะ ชาวราศีมีนลัคนามีนนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้หมอแจนไปก่อน ขอบคุณและสวัสดีค่ะ